อยากมากินลอดช่องน้ำตาลโตนด เห็นร้านนี้มีไอติมด้วย
ไอติมนะ มีไอติมด้วยหรือสนใจเป็นไอติม
มันอยู่ในถ้วยในแก้วมันกินยาก และอันนี้เหมือนกันไหมคะ
ถ้าอันนี้มันจะเป็นขนมปัง
มันจะหกไหมอ่ะ ไม่หกแล้ว
ถามว่ากินอะไรนี่ไม่ออก
อร่อยมากค่ะ
กินอะไร ไม่กินนี่แกง
อันนี้คือไอติมน้ำตาลโตนด ตีนี้ อันนี้กะทิ นี่น้ำตาลโตนดเอามาสองก้อน